สบายดีป้าลุงพวกพ่อก็ส่งน้องเยี่ยมคือเก่าป้าลุงกินข้าวแลงป้าลุงป่นเฮ็ด
สบายดีป่ะลุง ลงมือก่อนนุ่งเขา
ป่นเห็ดปวกแกงเห็ดปวก <laughs> หมักแตง มาเด้อป้าลุงมากินน้ำกัน
บ่ให้ไปลูกเบิ่งหากันกินหรือบ่
อาหารการกินวะไปเบิ่งน้ำกันป้าลุง นี่แหละอาหารการกิน มาเด้อป้าลุงมากินน้ำกัน
ลุยก่อนนะเฮาหิวเขา
มาเลยมาเลยมาให้พ้น
คนเฮ็ดปวกแก้เฮ็ดปวกบ่ลุงเอ้ย
ห้องสองเตือสามเตือเลย สบายดีป้าลุง บอกใครดอกกิน หน่อยอยู่เฮาหายกัน
ตอนเที่ยงแก้เฮ็ดปวก
แกงเห็ด
ตอนแรกแก้เฮ็ดปวก
ยังกินซุ่มลุมกันอยู่
ว่าจะจดฮ้อน
ยังเหลือกอยู่เฮ็ดไปละ
อยู่กันเขายังกินซุ่มลุมกันอยู่
เป็นยังขมุมกัน
จับ
วายส่วนฮ้อนวายส่วนฮ้อนได้เมื่อกี้
เปิดเย็นก่อนค่ะ
ฮ้อนดี
เอา
เนาะ เรื่องกลางพี่ปะ กลาง
อ่ะกินข้าว
มาโอ้คนหนักคนหนัก ก็โอ้คนหนักเด้อ
มา
จบ โอ้ธุรกิจก่อนแรกมา อ๋อสวัสดีปลาลูกมาที่เขายังมาแรกมาใช่ ยังก็ตอนนี้คนเฮ็ดบ่ มันก็มาตะหาเราเฮ็ดปัวของบ่ได้ นี่แต่หมองเขาหา
ปากเป็ดบัวจักนะ
นั่นที่เขาพ้นแล้วที่เขาหันมา
แล้ว
กำลังหนึ่งเฮ็ดอยู่ไปลงเลย อื่นจะเอาไปไหม
โอ้ มันน้องมัดไปกระสังฮะน้องมัดไปเนี่ยลงที่
บ่ไหว
คนนำมาหอยบันดง
นี่ เลยนะครับไป เอาไป มือนี่นะครับไปเกิดมันทอดหัวที่แตกเมื่อกี้ไกลอยู่ อย่างคนที่หอดเพื่อน
ไปมือนี่ฮอดหัวไส้ไปแล้ว
ถ้าหละลง
เอาเฮกเต็กกลัวอยู่หอยหัวใจ
ไปหัวไส้
ไปจนหอดเครื่องหัวหินแตก เออกายเอื่อยเข้าไป เจ้าใกล้นะบ้านเจ้าใกล้ยังวะ อะไรไปอยู่เอื่อย
อืม
ยังวะขึ้นฝานะ
อืมบ่คือฮอด
กายไปอีกเฮา ไปหายิงกับป้อมอะกายไปอีกไปหายิงกับป้อมไปหาเบิ่งยังอียา
มันจะคนหาเนาะเฮ็ดกันเนาะ
มันก็หลายหนึ่งแค่นั้นมีแต่คนเอา มีแต่เฮ็ดเผิงออกแค่นั้น
คนห้องกันแซว
ปลาทอผัดเพอเอิญเพิ่นอยู่เทิงเพิ่นเพิ่นหยังดุมดงดงดงห้องว่าที่สองผูกเพิ่นดูปุ๊บบ่ไกล
ต้นปนำมันเอามดก็เห็นนั่นเขาเจ้าหาอยู่สองคน แม่กับลูกเขาเจ้าหาเห็ด
ไปนั่งแล้วมัดอยู่ไส
แม่กับลูกมีผู้ชายผมบ่
บอกผู้หญิง
ตอนนั้นผู้ชาย
อืม
เอาเป็นแล้วผลนะ แกมหันเด้
อืม
อ้าวมัดไปลงอยู่ไส บ่
ก็เป่าครอบ
เป็นห้องต่อคอกเลย โคกของง่าย
โค้งคือไม่ได้บนหูเจ้าบนหูเจ้าไปห้องโค้งนั่นน่ะ ก็อย่างตรงเลยฮะเยอะ
ไปเฮ็ดกับไผน่ะ
ก็อย่างตื่นสิเอาบริสุทธิ์ฮะว่า
ไปหาเฮ็ดกับไผหมด
เนาะป่าเลย
ไปหาเฮ็ดกับไผ
ไปผู้เดียว
พอจะบริกินข้าวเที่ยง
ไปหาหมดหาไหน
กำลังต่อหัว
เอาไปพอห้องกันแตกแป้นเถอะ
เสียงอัน
เวิร์ก
เก็บเพชรไม่ไหว เขาจะลืมน้ำมากไปแล้ว ห้องกะกาก
ส่วนละไผไปโอ้บ่อยากเลยเฮ็ดปวกน้ำละไผวะคงเคยอันนั้น คงเหยียบไปเลย
เดี๋ยวมันบานเนาะ
อืม
บานมัน
ของเราจะสีเน่า
เห็นกลุ่มหนึ่งเนาะกลุ่มจุ่มเนาะ
ตอนเช้าน่ะไปเห็นอยู่ในอันไหนอยู่ในขางนายโกได้ ขางสวนเอาบุญหั่นเด้ นี่แหละใกล้ๆหนึ่งได้กระตาหนึ่ง
อืม
นี่น่ะ แล้วเอาขึ้นมาเราไปหาอีกก็ได้ช่องกระตา
อืม
บัดค้ามาบัดค้าไปตอนแรกก็ได้อันไหนเฮ็ดผึ่งกระตาหนึ่ง เฮ็ดผึ่งก็เฮ็ดผึ่งเฮ็ดผึ่งเถาเด้ คือนอน
อืม
<laughs> อะไรนะหน้ามันนะ
เห็ดผงเห็ดผงตับกล้วย
ตกเดี๋ยวฝนเดี๋ยวอะไร
ตกอยู่เบิดมือของคน
หักบ่พอสิแห้ง
อืม ก็เริ่มบ่าย
บ่พอสิได้กะ
พอพาเรามาเฮ็ดน่ะ ก็4 โมงน่ะเริ่มตกแล้ว
เอากับไปคือกัน เดี๋ยวให้จับดอกแล้วเป็นไม้
นี่จะมองเขาสะเฮ็ด
ก็ยังกินอยู่โอ้โห
นี่เจ้ากินหยัง
จ้ะ เพื่อมื้ออื่นสิขาเป็ดตัวหงิดเลย ขาเป็ดชุ่มลุ่มอันนี้เด้ถึง
เพื่อน
เพื่อนเฮาตัว
อืม
มาจะหากล้วยแล้วกับเพื่อนเป็นหนังชุ่มลุ่มกินกันมากัน เพื่อนก็คือตัดเล็บจอกเลยเอื้อ บอก
อืม
ก็คือตัดเล็บจอกเบิดเลย
อืม
พี่ยัง
ไปเต้า
โรงเรียน
ตรงไว้อยู่ข้างนี้
เราสร้างมันไฟไปจงเหล็กหน้าเลย ท่านใช้เงินมาแล้วมักจะมาโขดเฮา
พอเฮ็ดจักหมู่ออกมาเช้า
ลายหมูแล้วแต่มันหมูใหญ่เนาะว่าเนาะ
นี่มันได้กัน มีหมูหมูจะหาดอกนะ มุดเล่นใส่บาทเดียวเบิด เฮ็ดบวกบาทเดียวนะเบิดละ
เฮ็ดมันนั่นนะ เดี๋ยวว่าพี่แรกนะเขาเจ้าขุดมันออกมันเลยออกน้อย
มือเขาใส่เรียบร้อยอ่ะ
เมืองจีน
เบิดไม่ใส่เบิด
เลือกว่าคือบอกว่าใส่ผ้าใส่มวยจีนว่าเขาใส่น้ำมวยจีนเลยเขาอ่ะ
แจกเบิดหมด
เขาไปบังคับนะได้ ที่ป้ากระดอก เอาให้มุ่นครับ
ถ้าพี่มันก็ออกเฮ็ด
เลยกลัวไป
ถ้าเราทำได้เยอะ
อีพ่อน่ะเราส่งมันแห้งน่ะเราไปหาใหญ่ควายเรายังไม่เฮ็ดปวกมา เราเลยเฮ็ดปวกในคันหน้า
ดินแห้งทางเฮานี่ มันเลยบ่อยากออก ใช้หัวทรายมันจะดินทรายมันน่ะนะ มันฝนตกหึมเด้
คนมันดูร้อน
คนน่ะเต็มดอน อยู่ไปหา เธอดาไปหาไปเฮ็ดช่องสิบดอก เหมือนเราเป็นสาว
ว่าเราลาอะไรเขาแกล้งเนี่ยมือสาว ฮะ ที่เขาแกล้งเหรอ
ลายดอกมีแต่ดอก บัวลายดอกหาดอกบักใหญ่ ดอกข้างล่าง
มันออกมาพ่นๆบอกไง
เย็นบ่
อิ่มแล้ว ฮอนี่สิได้ลาแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเยี่ยมแน่เด้อป้าลุง พบกันคลิปหน้าป้าลุงสบายด
อ๋อลาเด้อีป้าลุง